ลองนึกภาพตามนะคะ คืนนั้นที่งานสมโภชเมืองนนทบุรี บรรยากาศนี่เหมือนงานวัดใหญ่ ๆ ทั่วไปเลย มีเวทีแสงสีเสียงคนเยอะๆ แต่ถ้าเราซูมเข้าไปที่หลังเวทีนะ จะเห็นภาพที่ไม่เข้าพวกอย่างแรงเลย
ครับ
มีทีมข่าวชุดใหญ่มาก พร้อมกล้องไฟครบเซตเลย ยืนรออยู่เงียบๆ แต่ที่ทำให้ต้องขมวดคิ้วเลยคือโลโก้บนไมโครโฟน มันคืออสมท หรือ MCOT ค่ะ
ซึ่งนั่นแปลกมากครับ
แปลกใช่ไหมคะ
แปลกมากการที่สื่อระดับประเทศที่เป็นองค์กรของรัฐเนี่ยนะ จะส่งทีมงานเต็มรูปแบบมาที่งานระดับท้องถิ่นแบบนี้คือมันไม่ใช่เรื่องปกติเลยครับ มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่
ใช่ค่ะ เพราะปกติเรื่องแบบนี้มากสุดก็อาจจะเป็นข่าวชิ้นเล็กๆ ในรายการบันเทิงตอนเช้า
ๆ ครับ แต่นี่คือการลงทุนลงแรงที่ดูแบบว่า เกินเบอร์ไปมาก
ตอนแรกดิฉันก็เดาไปต่างๆ นานาเลย หรือว่ามีนักการเมืองคนสำคัญมาเปิดงาน หรือมีประเด็นอะไรพิเศษที่ต้องเจาะลึก แต่ปรากฏว่าเป้าหมายของทีมข่าวทั้งหมดในคืนนั้น พุ่งตรงไปที่เด็กผู้หญิงวัย 13 ปีคนหนึ่งที่ชื่อต้นข้าวสุปรียา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าทำไมสื่อยักษ์ใหญ่ถึงต้องเคลื่อนทัพมาพิสูจน์อะไรบางอย่างด้วยตัวเอง แล้วค่ำคืนนั้นมันได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สะท้อนสมการอำนาจใหม่ ระหว่างสื่อยุคเก่ากับพลังของโลกดิจิทัลได้อย่างไง
ถ้าจะเริ่มแกะรอยเรื่องนี้นะครับ เราต้องย้อนกลับไปไม่กี่ชั่วโมงก่อนเริ่มงาน ฟางเส้นสุดท้ายที่กระตุ้นให้อสมทต้องเคลื่อนไหว มันอยู่ในผลการประกาศรางวัลหนึ่ง ที่ชื่อว่า Thailand Top World Award 2525
Thailand Top World Award 2525 อ๋อ พอคุ้นๆชื่ออยู่ค่ะ เป็นรางวัลที่ใช้คะแนนโหวตจากมหาชนเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วผลมันเป็นยังไงล่ะคะ ถึงกับให้มันทำให้เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้
ผลก็คือ ชื่อของต้นข้าวสุปรียา พุ่งจากอันดับที่เรียกว่านอกสายตามากๆเลยนะ
ค่ะ
ขึ้นมาคว้าอันดับหนึ่งไปครอง
โห
แต่คำว่าพุ่งอาจจะยังน้อยไปด้วยซ้ำแหล่งข้อมูลที่เรามีใช้คำว่าเป็นการทะยานขึ้นแบบสุดขั้วเลยทีเดียว
สุดขั้ว หมายความว่าแซงศิลปินเบอร์ใหญ่ ๆ ที่แฟนคลับแน่น ๆ มาตลอดไปเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ
แบบนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ ในทางสถิติของการโหวต
เป็นไปแล้วครับ แล้วก็สร้างความประหลาดใจไปทั้งวงการเลย คำถามที่ทุกคนสงสัยเหมือนกันคือ คะแนนโหวตมหาศาลขนาดนี้มันมาจากไหนกันแน่
โห ฟังดูน่าทึ่งมาก แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี แค่ผลโหวตพลิกล็อกถล่มทลายเนี่ยนะ ถึงกับต้องให้อสมทส่งทีมชุดใหญ่ลงพื้นที่มาเองเลยเหรอคะ มันดูเหมือนเรื่องภายในวงการบันเทิงมากกว่าที่สื่อของรัฐจะให้ความสำคัญขนาดนี้
นั่นคือจุดที่เรื่องนี้มันซับซ้อนและน่าสนใจขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าอสมทไม่ได้มาในฐานะสื่อที่มารายงานข่าวผู้ชนะรางวัลนี้
เดี๋ยวสิคะ ถ้าไม่ใช่สื่อที่มารายงานข่าว หรือว่าพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวรางวัลเอง เป็นสปอนเซอร์หลักเหรอคะ แปลกมากเลย
ใกล้เคียงครับ แต่พีคกว่านั้นอีก เพราะอสมทคือผู้จัดรางวัลนั้นด้วยตัวเอง
เดี๋ยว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 เอาจริงเหรอคะ
จริงครับ
โอ้โห นี่มันเปลี่ยนภาพทั้งหมดเลยนะ นี่ไม่ใช่การที่สื่อมาทำข่าวแล้ว แต่มันคือการที่ผู้คุมสอบเดินลงมาดูผลสอบของนักเรียนที่ได้คะแนนท็อปแบบผิดปกติด้วยตัวเองถึงสนามสอบเลย
ภาพนั้นเป๊ะเลยครับ คือการลงพื้นที่มาตรวจสอบข้อเท็จจริง
อืม
ซึ่งมันก็พาเราไปสู่คำถามต่อไปว่า ในเมื่อเป็นคนจัดรางวัลเอง มีข้อมูลคะแนนอยู่ในมือ ทำไมถึงยังไม่เชื่อตัวเลขที่เห็นในระบบของตัวเองอีกล่ะ หรือกลัวว่าระบบโดนแฮ็ก
นั่นสิคะ หรือว่าเขามองว่ามันอาจจะเป็นการปั่นโหวตจากกลุ่มคนเล็ก ๆ ที่ใช้บอทอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ความน่าเชื่อถือของรางวัลที่จัดมานานก็ พังได้เลยนะ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับ แต่ลึกๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการไม่เชื่อตัวเลขนะ แต่เป็นความไม่เข้าใจมากกว่า
ไม่เข้าใจ
ลองนึกในมุมผู้บริหารองค์กรสื่อที่เห็นข้อมูลสถิติมาตลอดหลายสิบปี จู่ๆมีชื่อเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งเป็นที่รู้จักในวงกว้างไม่ถึงปี มีคะแนนพุ่งพรวดทำลายทุกสถิติ คำถามในใจอาจจะไม่ใช่ใครโกง แต่อาจจะเป็นพลังสนับสนุนมหาศาลนี้ มันมีอยู่จริงในโลกแห่งความเป็นจริงหรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่มันไม่ใช่แค่การทำข่าว แต่มันคือการบริหารความเสี่ยง ชื่อเสียงของอสมทเองก็แขวนอยู่บนเส้นด้ายเหมือนกัน
ใช่เลยครับ
ถ้าผลรางวัลมันออกมาแบบที่คนกังขา โดยไม่มีภาพความจริงมายืนยัน คนก็จะตั้งคำถามกับตัวรางวัลทันที เพราะฉะนั้นภารกิจของทีมข่าวในคืนนั้น ก็คือการพิสูจน์ให้เห็นกับตา ว่าตัวเลขในโลกดิจิทัล มันสอดคล้องกับพลังของผู้คนในโลกแห่งความจริงหรือไม่
และภาพที่พวกเขาได้เห็นในคืนนั้น โอ้โห มันคงตอบทุกคำถามที่ค้างคาใจได้หมดจดเลย ทันทีที่การแสดงของต้นข้าวจบลง แฟนคลับนับพันคนก็กรูกันไปที่หน้าเวทีทันที
ดิฉันเห็นคลิปแล้วค่ะ บอกตามตรงว่าแวบแรกที่เห็น มันดูน่ากลัวนะ
ครับ
เหมือนเป็นม็อบย่อมๆเลย มันดูวุ่นวายแล้วก็อาจจะอันตรายสำหรับเด็กอายุ 13 คนหนึ่งมาก
นั่นเป็นปฏิกิริยาแรกของคนส่วนใหญ่ที่เห็นคลิปเลยครับ แต่ถ้าเราลองกดหยุดแล้วมองลึกลงไปในฝูงชนนั้นนะสิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่จำนวนคน แต่เป็นแววตาและอายุของพวกเขา
ๆ ค่ะ
มีตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ วัยรุ่นไปจนถึงคุณป้าคุณยาย ซึ่งสายตาของพวกเขาไม่ได้มีแค่ความคลั่งไคล้แบบที่เราเห็นในแฟนดอมทั่วไป แต่มันเจือไปด้วยความห่วงใยและความเอ็นดู เหมือนกำลังมองลูกหลานของตัวเองเลย
คำว่าเหมือนมองลูกมองหลานนี่มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ การพยายามจะยื่นมือเข้าไปแตะตัวศิลปินในบริบทนี้ มันอาจจะไม่ได้มีความหมายเหมือนที่แฟนคลับทั่วไปทำงั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ ในวัฒนธรรมไทยเนี่ย การสัมผัสแบบนี้มันมีความหมายซ้อนอยู่ มันเทียบเคียงได้กับการรับขวัญ
อ๋อ
เหมือนเวลาผู้ใหญ่ลูบหัวเด็กเพื่อให้กำลังใจ เป็นการส่งพลังงานดีๆ ไปให้ บอกเป็นในว่าไม่เป็นไรนะ ยายอยู่ตรงนี้ ลุงอยู่ตรงนี้ มันคือการแสดงความปกป้องดูแล
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นเส้นบางๆ ระหว่างการแสดงความเอ็นดูแบบนั้นกับการล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวของศิลปินใช่ไหมคะ
ครับ
คือแม้เจตนาจะดีแต่ผลลัพธ์มันก็อาจจะน่ากลัวสำหรับเด็กคนหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางวงล้อมได้เหมือนกัน
แน่นอนครับ และนั่นคือความท้าทายที่ทีมงานต้องเจอในคืนนั้นเลย ซึ่งก็กลายเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าทึ่งมาก ๆ ของเหตุการณ์นี้ คือวิธีการจัดการสถานการณ์ของทีมรักษาความปลอดภัย
พอเห็นภาพเคลื่อนคนขนาดนั้น สิ่งแรกที่คิดเลยคือทีมงานต้องเจองานที่หนักมากแน่ๆ ปกติเรามักจะเห็นภาพการ์ดใช้กำลังผลักคนออกไป แต่ดูเหมือนว่าคืนนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ไม่ใช่เลยครับ แทนที่จะใช้กำลังผลักดัน ซึ่งอาจจะสร้างภาพลบได้ง่าย ๆ ทีมงานกลับค่อยๆ สร้างกำแพงมนุษย์ขึ้นมา ล้อมตัวศิลปินไว้
ค่ะ
แล้วเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกัน ที่สำคัญคือวิธีการสื่อสารของพวกเขา ในคลิปเราจะได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง พูดกับแฟนคลับด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและให้เกียรติมากๆว่า คุณป้าครับ ขอทางนะครับ เดี๋ยวน้องจะโดนดึง
โอ้โห นี่มันคือความฉลาดทางอารมณ์ขั้นสูงเลยนะ
ใช่ครับ
เขาไม่ได้มองแฟนคลับเป็นปัญหา แต่ให้เกียรติในความรักของพวกเขา ในขณะที่ก็ต้องทำหน้าที่ปกป้องศิลปินไปด้วย มันคือการจัดการสถานการณ์ด้วยความเข้าใจ แทนการใช้กำลังโดยสิ้นเชิงเลย
ผลลัพธ์คือสถานการณ์ที่ดูสุ่มเสี่ยง กลายเป็นภาพที่อบอุ่นและเป็นระเบียบอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่มีการปะทะ ไม่มีการกระทบกระทั่ง จนกลายเป็นไวรัลที่คนชื่นชมทีมงานกันทั่วโซเชียลมีเดียเลย
และภาพที่ทรงพลังที่สุดในความรู้สึกดิฉันนะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ฝ่าวงล้อมออกมาได้แล้ว ตอนที่เดินไปที่ลานจอดรถ ปกติพอศิลปินพ้นระยะไปแล้ว แฟนคลับก็จะเริ่มสลายตัว แต่คืนนั้นมันไม่ใช่เลยค่ะ
ไม่ใช่เลยครับ กลายเป็นว่าทุกคนพร้อมใจกันเดินตามไปส่งน้องจนถึงรถ
กลายเป็นขบวนแห่ขนาดย่อมๆเลย
ใช่ครับ ซึ่งในภาพนั้นเต็มไปด้วยรายละเอียดเล็ก ๆ ที่น่าประทับใจมาก มีเด็กตัวเล็ก ๆ ถือป้ายไฟอันจิ๋วเดินตาม มีผู้สูงวัยที่ถือช่อดอกไม้เดินตามไปส่ง และก็มีภาพของกลุ่มคนที่แหล่งข้อมูลเรียกว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่มาส่งลูกสาวกลับบ้าน
คำว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC นี่สรุปภาพได้ชัดเจนมาก การเดินตามไปส่งจนถึงรถ มันไม่ใช่แค่การแสดงความรักหน้าเวทีแล้ว แต่มันเหมือนเป็นคำมั่นสัญญาแบบเงียบๆว่า เราจะเดินไปกับหนูนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
มันคือการเปลี่ยนพลังจากหน้าเวทีมาสู่พลังของครอบครัวที่เหนียวแน่น
และที่น่าทึ่งคือสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขนาดนี้ ถูกสร้างขึ้นมาในเวลาเพียง 7 เดือนเท่านั้น
7 เดือนเองเหรอคะ
7 เดือนครับ เป็นการเติบโตแบบ Organic Growth ที่ไม่ได้มาจากการทุ่มงบโฆษณาหรือการผลักดันของค่ายใหญ่ แต่มาจากตัวตนและคอนเทนต์ของศิลปินเองล้วนๆ
แล้วจุดเริ่มต้นจริง ๆ มันมาจากไหนอะคะ
จากคลิปสั้นๆใน TikTok ครับ ที่โชว์พลังเสียงและความสามารถในการแสดงสดที่มันเกินวัยของน้องเขาไปมาก
ค่ะ
และคลิปนั้นก็กลายเป็นไวรัล ถูกส่งต่อไปใน Facebook จนค่อยๆ ก่อตัวขึ้นเหมือนรากไม้ที่ขยายไปเองในทุกแพลตฟอร์ม แต่ในเคสนี้มันทั้งเร็วและแรงเป็นพิเศษ
และการเติบโตแบบออร์แกนิกที่ว่านี่แหละค่ะ ที่น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมดราม่าเรื่องการจัดงานที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ถึงไม่มีผลกระทบอะไรเลย
ใช่ครับ
ตอนแรกมีกระแสวิจารณ์หนักมากว่างานอาจจะล่มด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
มันเลยกลายเป็นบทพิสูจน์ชั้นดีเลยว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมันแข็งแกร่งกว่ากระแสลบภายนอก เพราะความภักดีของพวกเขาไม่ได้มีต่อผู้จัดงาน แต่มีต่อตัวศิลปินโดยตรง
อ๋อ
ผลคือคนมางานเยอะกว่าที่คาดไว้มาก ซึ่งภาพทั้งหมดนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่ทีมข่าวอสมทได้เห็นและบันทึกไว้
เท่ากับว่าอสมทมาในฐานะผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริง และสิ่งที่เขาเจอคือหลักฐานที่มีชีวิตนับพันคน ยืนยันว่ากระแสนี้เป็นของจริง การที่พวกเขารีบเข้าไปขอสัมภาษณ์ทันทีหลังจบโชว์ มันก็เหมือนเป็นการปิดเคสเลยนะว่า โอเค เรายอมรับแล้ว
มันคือการยอมรับอย่างเป็นทางการเลยครับ ว่านี่ไม่ใช่แค่กระแสไวรัลแต่เป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่ต้องจับตามอง บทสัมภาษณ์ที่อัดไปในคืนนั้น แม้จะยังไม่ออกอากาศ แต่เราพอจะเดาทิศทางได้เลยว่า มันต้องไม่ใช่แค่การสัมภาษณ์ศิลปินดาวรุ่งธรรมดา คงต้องเริ่มจากคำถามเรื่องรางวัลก่อนแน่ ๆ รู้สึกยังไงที่ได้ที่หนึ่งแบบพลิกความคาดหมาย แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้น คือการเชื่อมโยงกับภาพที่เขาเพิ่งเห็นกับตาตัวเอง รู้สึกยังไงกับพลังสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่และอบอุ่นขนาดนี้
และแน่นอนว่าต้องเจาะลึกไปถึงเบื้องหลังการเติบโตที่รวดเร็วใน 7 เดือน รวมไปถึงการรับมือกับดราม่าที่เพิ่งเกิดขึ้น ซึ่งการที่น้องกลับมาแสดงได้อย่างยอดเยี่ยม และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นน่ะมันก็เป็น story ของการก้าวข้ามอุปสรรคที่สื่อชอบนำเสนออยู่แล้ว
เหมือนการเป็นปิดฉากดราม่าแล้วเริ่มต้นใหม่อย่างสวยงามในคืนเดียวกันเลย
ใช่ครับ
ดังนั้นเมื่อคลิปสัมภาษณ์นี้ถูกปล่อยออกมา มันจะมีสถานะที่ต่างออกไป มันไม่ใช่แค่คลิปโปรโมทศิลปินหน้าใหม่ แต่คือการประทับตรารับรองจากเจ้าของรางวัลเอง
ครับ
มันเหมือนผู้คุมกฎออกมาบอกว่า คนนี้ของจริง เราตรวจสอบแล้ว ซึ่งจะเปลี่ยนสถานะของต้นข้าว จากดาวรุ่งในกลุ่มแฟนคลับ ไปสู่ศิลปินที่สื่อกระแสหลักให้การยอมรับอย่างเต็มตัว
ทุกอย่างในคืนนั้นมาเลยลงตัวไปหมด ตั้งแต่การขึ้นอันดับหนึ่ง การมาของทีมข่าว ไปจนถึงความสำเร็จของงานที่สวนกระแสวิจารณ์ ค่ำคืนที่นนทบุรีจึงไม่ใช่แค่งานสมโภชธรรมดา แต่เป็นคืนที่ประวัติศาสตร์ถูกบันทึกไว้จริง ๆ
ซึ่งก็มาถึงบทสรุปจากแหล่งข้อมูลของเราที่บอกว่า คืนนั้นชื่อ ต้นข้าวสุปรียาได้ถูกจดลงในเลนส์กล้องของอสมทแล้ว และนั่นคือความหมายของคำว่า ทะลุสุดขั้วอย่างแท้จริง มันคือการเผชิญหน้ากันของสื่อโลกเก่า ที่ต้องยอมรับพลังของกระแสจากโลกดิจิทัลที่ขับเคลื่อนด้วยหัวใจของผู้คน
เหตุการณ์นี้มันสะท้อนภาพใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงในวงการสื่อเลยนะครับ สื่อดั้งเดิมอย่างโทรทัศน์ จะนั่งรอในห้องส่งให้กระแสสุกงอม แล้วค่อยไปทำข่าวตามแบบแผนเดิมๆไม่ได้อีกแล้ว
อืม
แต่ต้องกระโจนลงไปในสนามเพื่อพิสูจน์ และทำความเข้าใจกระแสนั้นให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นก็จะตกขบวนไปเลย
เส้นแบ่งมันแทบจะไม่มีอยู่อีกแล้วนะคะ สื่อต้องเคลื่อนที่ไปหาเรื่องราว ไม่ใช่รอให้เรื่องราววิ่งเข้ามาหา และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดกันต่อ
ใช่ครับ ในยุคที่ศิลปินสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและจริงใจกับแฟนคลับได้เหมือนคนในครอบครัว มันเป็นสิ่งที่สวยงามและทรงพลังมาก แต่เมื่อชื่อเสียงโด่งดังขึ้น มีระบบการจัดการที่เป็นมืออาชีพมากขึ้น มีค่ายเข้ามาดูแล ความท้าทายที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่การทำเพลงให้ฮิตแล้วล่ะครับ
แต่เป็นการรักษาความสัมพันธ์ที่งดงามและใกล้ชิดแบบนี้เอาไว้ให้ได้ ความจริงใจแบบครอบครัวที่เราเห็นในคืนนั้น จะยังคงอยู่ได้หรือไม่ หรือมันคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อแลกกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นั่นอาจจะเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามยิ่งกว่าการได้รางวัลเสียอีกค่ะ